สวัสดีค่ะ ละมาบัดนี้เพิ่นว่าโลกาวุ่น ผู้ใดเป็นนายทุน สนุกเอสนุกแต่ง สมัยหลวงกะแพง เงินเปรียบเหมือนพระเจ้า นักเลงไหว้ฮอดเล็บตีน และเงินเห็นความดีมีค่าทอปีกหิน บ่พอเศษองศา ชาตินิยมเงินตราไปทั่วโลกาไต สังคมไทย สังคมแมว สังคมแก้วพวกฝรั่ง เป็นไปเบิดโดยดังคือกันเบิดตลอดเกลี้ยง มีเงินใช้นับว่าดี และเงินเป็นตัวยืนที่ลี้อำนาจใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ เงินก็องค์นี้ละมิตรให้แก่เฮาผู้เอาได้ และแม่นไผไผก็ยืนสู้อยากมีเงินหลายเอานี่ หาตั้งแต่โตดีไว้ไปฮอดต้นไม้ พากันไต่ตั้งแต่เทียน ผลลอยลับบัดมันออกต่างเพี้ยน บัดมันออกแล้วไกลกัน เสียเงินพันมานอนอุกย้อนว่าหวยนอทำให้ และคอยอยู่ไปกินไปอย่าหวังรวยทางนี้ ขอโตดีนำหลวงพ่อ ย่านเดโน ย่านแต่ขดก็จอคือดังแมวนอเปียกน้ำ ถึงยามใด บ่ท้อเสียละนอคุณยาย โอ้ย โอ้ย เดละนา สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ